อีกหนึ่งช่วงสำคัญนะคะก็คือการถ่ายรูปนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ session ถ่ายรูปซ้อมยิ้มหน่อยไหม เอ้ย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  ยิ้มแบบละมุนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะคณะผู้บริหารนะคะจากทางเซ็นทรัลโคราชปรบมือให้ด้วยนะเพราะว่าวันนี้เซ็นทรัลโคราชคือสปอนเซอร์หลักมากๆนะคะที่วันนี้นำกิจกรรมสุดพิเศษมาให้คุณเก้านะคะท่านแรกนะคะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญค่ะคุณปิยพรชูกำแพงค่ะผู้จัดการสาขาห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลโคราชนะคะ
ขอบคุณมาก
กรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆถ้าอยากให้พี่เก้ามาอีกต้องกรี๊ดดังๆ ท่านที่สองค่ะคุณนิสาชาพุ่มพวงผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช ท่านที่สามค่ะคุณอัญวีจิระชัชวานโรจน์ผู้จัดการแผนกการตลาดห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลโคราช และอีกหนึ่งท่านนะคะเป็น special guest นะคะคุณถากรอุ้มอังวะค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะนี่คือคณะผู้บริหารเซ็นทรัลโคราชนะคะที่จัดกิจกรรมสุด exclusive แบบนี้ให้พวกเราได้มาเจอกับคุณเก้านพเก้านั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าอยากให้เซ็นทรัลโคราชและนิยมยีนพาคุณเก้านพเก้ามาอีกขอเสียงกรี๊ดดังๆ ต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการแต่งกายนะคะด้วยเสื้อผ้าเดนิมค่ะกับ Central Denim Fest by นิยมยีนค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ สุดยอดมากๆนะคะต่อเนื่องกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งความพิเศษนะคะนั่นก็คือการที่ได้ถ่ายรูปกับคุณเก้านพเก้านั่นเองนะคะเรายังเหลือกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับสิบสองผู้โชคดีนะคะขออนุญาตบอกกติกานิดนึงนะคะว่าการถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวทีมงานจะเป็นคนถ่ายรูปให้นะคะเราเนี่ยคิดท่าโพสมาเลยนะคะ เนาะตอนนี้นะคะเช็คแบตเตอรี่มีไหม มีนะนะคะที่สำคัญนะคะเปิดกล้องรอและคิดท่ารอนะคะเดี๋ยวจะประกาศรายชื่อสิบสองคนแล้วเดี๋ยวต่อคิวทางด้านนี้ได้เลยนะนะคะมาค่ะท่านแรกนะคะคุณเกดคุณเกด คุณ เกตค่ะ มิมี่มิมี่นะคะ the second มิมี่ค่ะมิมี่ คุณแนนค่ะ คุณเก๋ คุณนุชคุณน้ำ คุณต้อย อยากได้ท่าไหนพี่ก้าวจัดให้ นะคะ ไปไปไป สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะคะ กดรัวๆได้เลยนะคะทีมงานกดภาพรัวๆได้เลยนะคะ ได้ไหมยัง โอเคโต๊ะโต๊ะสาม three two one โอเค ไป